ลำดับต่อไปจะอธิบายการเขียนรอเรือ 4 แบบของอักษรเทวนาครี ตามที่ได้เรียนมาแล้ว รอเรือตามปกติก็จะเขียนเต็มรูปเหมือนกับแบบที่ 1 แบบที่ 2 คือการขีดเส้นทะแยงไปข้างหลัง การเขียนแบบนี้ก็คือรอเรือที่ใช้ควบกล้ำกับตัวพยัญชนะ ซึ่งปกติก็จะใช้คู่กับตัวพยัญชนะที่ลดรูปได้นะครับ แบบที่ 3 เขียนเหมือนกับหัวลูกศรชี้ขึ้นข้างบน รอเรือแบบนี้นะครับ ก็นิยมเขียนไว้ใต้ตัวพยัญชนะที่ลดรูปไม่ได้ เช่นตอปะตักหรือถอฐานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งเรียกว่า รอเรผะ รอเรผะนั้นมีเครื่องหมายรูปทรงเหมือนกับรูปครึ่งวงรีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรอเรือที่ไม่มีสระผสม เพราะฉะนั้นก็คือรอเรือที่มีจุดอยู่ข้างล่าง รอเรผะก็จะเขียนไว้ข้างบนตัวพยัญชนะที่ตามหลังรอเรือนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง โดยสรุปเราก็จะเห็นรูปทรงของตัวรอเรือเนี่ย4แบบนะครับ แบบนี้คือแบบที่ 1 นี่คือแบบที่ 2 นี่คือแบบที่ 3 และนี่คือแบบที่ 4 คราวนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับ แบบที่ 1 รอเรือนั้นไม่ได้ควบกล้ำกับตัวพยัญชนะอื่น ก็เป็นพยัญชนะที่ผสมสระตามปกติ ก็จะเขียนเรียงพยางค์แบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าปอปลากับรอเรือ ปอปลาเขาก็มีสระของเขาต่างหาก รอเรือก็มีสระของเขาต่างหาก จึงอ่านว่าปะระ ส่วนแบบที่ 2 นั้นจะสังเกตเห็นว่ารอเรือ ไปเขียนไว้ใต้ตัวพยัญชนะปอปลา ลักษณะอย่างนี้ก็เท่ากับรอเรือเนี่ยไปผนวกไว้กับตัวปอปลา ตัวปอปลานั้นไม่มีสระ ถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือปอปลานั่นแหละลดรูปไปแล้ว แล้วก็รอเรือนั้นมีสระอยู่นะครับ พอเขียนรวมกันเข้า จึงอ่านคำนี้นะครับ จึงอ่านว่า ประ แบบที่ 3 ตัวตอประตัก ลดรูปไม่ได้นะครับ ก็เขียนเป็นตัวเต็มอยู่ แต่เมื่อระคือรอเรือที่มีสระอะจะไปอยู่ด้วยกับตัวตอประตักที่ลดรูปไม่ได้ เขาก็เลยเขียนเป็นเครื่องหมายเหมือนกับหัวลูกศรเนี่ยนะครับ ติดไว้ข้างใต้ของตัวตอประตัก รอเรือในที่นี้ก็เป็นรอเรือที่มีสระอะอยู่ ส่วนอีกแบบหนึ่งเรียกว่า รอเรผะ รอเรผะนั้นหมายถึงรอเรือที่ไม่มีสระผสม เป็นรอเรืออย่างเดียว ถ้าเป็นโรมันก็จะเขียนไว้ข้างหน้าตัวพยัญชนะ แต่ถ้าเป็นเทวนาครี รอเรผะนี้ก็จะเขียนไว้ข้างบนตัวพยัญชนะ ที่มาตามหลังเขา อย่างเช่นคำว่าทะเรมะ เราไม่ได้อ่านทะมะระ นะครับ เราอ่านทอทง แล้วไปอ่านรอเรือ แล้วก็ไปอ่านมอม้า ตามลำดับอย่างนี้ เพื่อให้กระจ่างขึ้นลองมาดูตัวอย่างแบบที่ 1 ซ้ำอีกนะครับ จะสังเกตเห็นว่าที่ให้ตัวอย่างเอาไว้นี้ ปอปลานั้นมีสระผสมอยู่ รอเรือก็มีสระผสมอยู่ เทียบได้กับ อักษรโรมัน ปอปลาก็มีสระผสมอยู่ รอเรือก็มีสระผสมอยู่ เอาสองตัวนี้มาต่อกันนะครับ ก็จะได้เป็น ปะ ระ นะครับสองพยางค์ ตัวโรมันก็เป็นปะ ระ อักษรไทยปอปลาที่ไม่มีจุดก็มีสระผสมอยู่แล้วก็อ่านว่าปะ รอเรือที่ไม่มีจุดก็มีสระผสมอยู่แล้ว ก็อ่านว่าระ เพราะฉะนั้น เมื่อเขียนรวมกันก็จะอ่านว่า ปะ ระ แบบนี้นะครับ ดังตัวอย่างในคำว่า ปะ ระ โลกะ เนี่ยเราก็จะอ่านว่าปะ ระโลกะ ปะ ระโลกะ อ่านเป็นสองพยางค์นะครับ เพราะว่าปอกะรอ ไม่ได้เขียนควบกล้ำกัน หรือไม่ได้สังโยคกันนะครับ แบบที่สองตัวอย่างที่ให้ไว้คือ ปอปลานั้นมีวิรามอยู่ เท่ากับตัวโรมันเนี่ย ปอปลาก็ไม่มีสระ ส่วนรอเรือ เป็นรอเรือเต็มรูป เท่ากับว่ารอเรือตัวนี้มีสระอะอยู่ ดูอักษรโรมันก็คือระนั่นเองนะครับ เมื่อเอาเปอ รวมกับ ระคำนี้ก็จะได้รูปเขียนเป็น ประ แบบนี้ของอักษรเทวนาครีนะครับ ส่วนตัวโรมันนั้น ปอปลาไม่มีสระรวมกับระก็จะเขียนรูปประ แบบนี้ อักษรไทยปอปลาที่ไม่มีสระก็คือมีจุด ไปรวมกับระซึ่งมีสระอะอยู่นะครับคำนี้เมื่อเขียนรวมกันแล้วก็จะอ่านว่า ประ ดังตัวอย่างคำว่า ประมาณะนี่เราอ่านว่าประพยางค์เดียวนะครับ ประมาณะ อักษรโรมันเราก็อ่านว่า ประพยางค์เดียว อักษรไทยเราก็อ่านว่าประพยางค์เดียวเหมือนกันนะครับคำนี้จึงอ่านเป็นสามพยางค์ว่า ประมาณะ แบบที่ 3 ตัวอย่างที่แสดงไว้ก็คือตอประตักที่มีวิรามซึ่งออกเสียงว่าเตะบวกกับระนะครับ ตัวตอประตักนั้นมีวิรามอยู่ไม่มีสระอาศัยส่วนระ เป็นพยัญชนะเต็มรูปก็ถือว่ามีสระอะอยู่นะครับ เมื่อเขียนรวมกันก็จะได้รูปเป็นแบบนี้นะครับ อักษรโรมันตอประตักที่ไม่มีสระก็เขียนแบบนี้ ไปบวกกับระเขียนรวมกันแล้วจึงได้รูปแบบนี้ก็อ่านว่าตระ อักษรไทยตอประตักที่มีจุดก็คือตัวพยัญชนะที่ไม่มีสระ ไปบวกกับรอเรือที่ไม่มีจุด แสดงว่ารอเรือตัวนี้มีสระอะอยู่ รวมกันแล้วก็ได้รูปแบบนี้ก็อ่านว่าตระนะครับ ตัวอย่างเช่นคำว่าราชตระเราจะสังเกตเห็นว่ารอเรือนั้นอยู่ใต้ตัวพยัญชนะคือตอประตักซึ่งเขียนเต็มรูปนะครับ รอเรือก็เลยเขียนเป็นเครื่องหมายเป็นหัวลูกศรเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวโรมันก็เขียนตอประตักนะครับ ตามด้วยรอเรือแบบนี้ ส่วนตัวอักษรไทยตอประตักก็ไม่มีสระก็ใส่จุดตามด้วยระ ซึ่งเป็นรอเรือก็จะเขียนแบบนี้ อีกแบบหนึ่งเรียกว่า รอเรผะ จะสังเกตเห็นว่ารอเรือจะอยู่ข้างหน้าตัวพยัญชนะอื่น รอเรือมีวิรามอยู่ ก็เทียบเท่ากับตัวโรมันก็คือตัว R ธรรมดา เมื่อเป็นอักษรไทยก็เท่ากับรอเรือนั้นมีจุดอยู่ข้างล่างนะครับ ถือว่ารอเรือตัวนี้ไม่มีสระผสมนะครับ ทีนี้เมื่อรอที่มีวิรามไปบวกกับตัวพยัญชนะที่ตามข้างหลังมาเนี่ยนะครับ รอตัวนี้ก็จะเขียนเป็นแบบรอเรผะนะครับ เขียนไว้ข้างบนตัวพยัญชนะที่ตามข้างหลังมานะครับ ในลักษณะแบบนี้ ส่วนตัวโรมันนั้นก็เขียนรอตามปกติอยู่แล้วนะครับ เขียนตัว R ก็คือรอตามด้วยตัวมนะครับ ส่วนอักษรไทยก็ถือว่าตัวนี้มีจุดอยู่ก็เอาคงเอาไว้เป็นรอเรือที่มีจุดตามด้วยตัวพยัญชนะ ดังตัวอย่างคำว่าทารมา เราจะอ่านออกเสียงทะเป็นเสียงที่ 1 เรเป็นเสียงที่ 2 มะเป็นเสียงที่ 3 นะครับ เวลาอ่านอักษรโรมันเราก็อ่านทะ เร มะ ก็คือทารมา เมื่อเขียนเป็นอักษรไทย ทะตัวนี้ก็มีสระอยู่นะครับ เราก็อ่านว่าทะ เร มะ ทีนี้ลองมาฝึกเขียนคำที่มีรอเรือดูนะครับ คำแรกอ่านว่า ประกาศะ เขียนเป็นโรมัน ปอปลามีจุดก็เท่ากับปอปลาตัวนี้ไม่มีสระ รอเรือเป็นรอเรือไม่มีจุดก็เท่ากับรอเรือตัวนี้มีสระอะอยู่ กอไก่ สระอา สอสลา สระอะ และเมื่อเป็นเทวนาครี ปอปลานั้นก็เขียนเหมือนรูปเต็มก่อน แล้วรอเรือนั้นก็ไปขีดเฉียงเสียบไว้ข้างล่าง อ่านว่าประแล้วนะครับ ตามด้วยกอไก่ สระอา สอสลา สระอะ ขีดข้างบน อ่านว่าประกาศะ คำที่สองอ่านว่า วิกรมะ ในที่นี้ตัวโรมันวิก็คือตัว V วอแหวนนะครับ สระอิ กอไก่ กอไก่ตรงนี้มีจุด ก็เท่ากับตัว K ในอักษรโรมันไม่มีสระผสม เขียนเป็นพยัญชนะเฉยๆ ตามด้วยระ รอเรือนั้นเป็นรอเรือที่ไม่มีจุดก็แสดงว่ามีสระอะอยู่ อ่านว่าวิกระ ตามด้วยมะ เมื่อเป็นอักษรเทวนาครี ก็เขียนดังนี้ สระอิ วอแหวน กอไก่ เขียนเต็มรูปก่อนนะครับ แล้วก็รอเรือที่มีสระเนี่ย ก็ไปเสียบอยู่ใต้พยัญชนะแบบนี้ ตามด้วยมอม้า ขีดปิดบน อ่านว่า วิกรมะ ต่อมาคำว่า อัคระ ในที่นี้โรมันก็เริ่มต้นที่สระอะ คอควาย มีจุดก็คือคอควาย ที่เป็นตัว G เนี่ยนะครับ เป็นคอควายธรรมดาไม่มีสระอาศัย ตามด้วยคำว่าระ รอเรือมีสระอาอยู่ อย่างนี้อ่านว่า อัคระ เมื่อเขียนเป็นอักษรเทวนาครี สระอะก็เป็นสระลอย คอควาย เขียนเหมือนรูปเต็มก่อน แล้วก็มีระไปเสียบอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ปิดข้างบน อย่างนี้อ่านว่า อัคระ ต่อมาคำว่า ปรากฤตะ หรือภาษาปรากฤตที่เรารู้จักนี่นะครับ เขียนเป็นอักษรโรมัน ปอปลามีจุดเท่ากับปอปลาไม่มีสระ ก็เขียนตัว P ธรรมดา ตามด้วยรอเรือตัวนี้มีสระอานะครับ อ่านว่าปรา ส่วนกริตะก็ตัวกอไก่ตามด้วยรอรึ ตอเต่า สระอะ อย่างนี้อ่านว่าปรากริตะ เมื่อเขียนเป็นอักษรเทวนาครี ปอปลาก็เขียนเป็นตัวเต็มรูปก่อน รอเรือไปเขียนเป็นเส้นทะแยงเสียบไว้ข้างล่าง เขียนแบบนี้อ่านว่าประ แต่นี้เป็นสระอาเราก็ต้องใส่สระอาตามมาข้างหลัง จึงจะอ่านว่าปรา แล้วก็ตามด้วยกริตะก็กอไก่ สระริ ตอเต่าสระอะ ขีดปิดข้างบน อย่างนี้อ่านว่า ปรากฤตะ ตัวอย่างต่อไปคำว่าการณะ รอเรือตัวนี้มีจุดอยู่ใต้พยัญชนะเท่ากับรอเรือนั้น เป็นรอเรผะนะครับ ไม่มีสระอาศัย เราก็เขียนเป็นอักษรโรมันดังนี้ครับ กอไก่ กอไก่ตัวนี้ไม่มีจุดก็เท่ากับมีสระอะอยู่ ส่วนรอเรือมีจุดก็เท่ากับตัวโรมันนั้นเป็นตัว R ธรรมดาไม่มีสระผสม แล้วก็ตามด้วยนอเนน นอเนนตัวนี้มีสระอะอยู่นะครับ ก็ใส่สระเข้าไป อ่านว่ากะระนะ ก็จะตรงกันระหว่างอักษรไทยกับอักษรโรมันแล้วนะครับ เมื่อเขียนเป็นอักษรเทวนาครีก็จะได้ดังนี้ครับ กอไก่ นอเนนก่อน เขียนนอเนนซะก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยไปเขียนตัวรอเรผะไว้บนนอเนนแบบนี้ แล้วค่อยขีดปิดข้างบน เวลาอ่านเราก็จะอ่านกอไก่ รอเรือ แล้วก็นอเนน โดยอ่านว่ากะเรนะ ซึ่งคำนี้เมื่อเป็นภาษาไทยเราก็จะเขียนให้เป็นรอหัน แบบนี้ ก็คือกัน ต่อไปคำว่าธารมะ ธารมะเขียนด้วยทอทง ทอทงนั้นมีสระอยู่ ส่วนรอเรือนั้นมีจุดอยู่ก็เท่ากับรอเรือธรรมดาไม่มีสระ ตามด้วยมะคือมอม้าสระอะ โรมันก็จะอ่านว่าทะรมะ เขียนเป็นเทวนาครีก็เริ่มต้นที่ทอทง แล้วก็เราเอามะมาเขียนก่อน แล้วค่อยใส่รอเรผะบนมอม้า แล้วค่อยปิดข้างบน ทอทงอย่าลืมว่าไม่ได้เขียนปิดหมดนะครับ ปิดครึ่งเดียว อย่างนี้เราก็จะอ่าน ทะเรมะ หรือทารมะ คำนี้เมื่อเป็นภาษาไทยเราก็เขียนเป็นรอหันนะครับ คำนี้ก็ได้แก่คำว่า ธรรมะ นั่นเอง วารณะ รอตัวนี้ก็เป็นรอเรผะ เขียนเป็นอักษรโรมันก็ วะ วอแหวนมีสระอะ เร รอเรือไม่มีสระ ตามด้วยนอนเนน มีสระอะอยู่ อ่านว่าวารณะ เมื่อเป็นอักษรเทวนาครีก็เขียนวอแหวน แล้วก็ต้องเขียนนอนเนนก่อน ตามด้วยรอเรผะอยู่บนนอนเนน อย่าลืมว่าเวลาอ่านเราก็อ่านวอแหวนก่อน แล้วตามด้วยรอเรือแล้วค่อยอ่านนอนเนนทีหลังนะครับ ก็จะออกเสียงว่าวะเรนา คำนี้เมื่อเป็นภาษาไทยเราก็เขียนแบบนี้ครับ วอแหวนรอหัน นอนเนน อ่านว่าวัน มาจากคำว่าวรณะ รอหันเนี่ย ก็คือรอเรผานั่นเอง ต่อไปคำว่าปะเรวัตตะ คำนี้นะครับ ตัวอักษรโรมันก็ปอปลามีสระอะ รอเรือไม่มีสระ เพราะเป็นรอเรผะ วอแหวนนั้นไม่มีจุดก็เท่ากับมีสระอะอยู่ ตอเต่าก็มีสระอะอยู่ เขียนแบบนี้เราอ่านว่าปะเรวะตะ เมื่อเป็นอักษรเทวนาครีเราก็เขียนปอปลาเต็มรูปก่อน นี่อ่านว่าปะ ส่วนเรเรายังไม่เขียนนะครับ เราเขียนตัววอแหวนก่อน เพื่อให้ตั้งฐานไว้ก่อนแล้วค่อยใส่รอเรือ ซึ่งเป็นรอเรผะไว้ข้างบนวอแหวน อย่างนี้เราอ่านว่าปะเรวะ ตามด้วยตะก็เขียนตะต่อมาเลย คำนี้เมื่อเป็นภาษาไทย คนไทยเราก็นิยมเขียนปอให้เป็นบอ ตัวรอเรผะก็เป็นรอหัน ตัววะเราก็แผลงไปเป็นพอพาน ตามด้วยตอเต่า เราก็อ่านว่า บรรพต ซึ่งหมายถึงภูเขานะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคำว่าภารยา ตัวนี้เขียนเป็นอักษรโรมัน พอสำเภาก็คือตัว B ตัว H อันนี้พอสำเภา ตามด้วยสระอา อ่านว่าพา รอเรือมีจุดก็คือตัว R ธรรมดาไม่มีสระ อ่านว่าพาเร และตามด้วยคำว่า ยา ภารยา เมื่อเป็นอักษรเทวนาครีเราก็เขียนพอสำเภาก่อน ใส่สระอาเข้าไปอ่านว่าพา นะครับ รอเรผะยังเขียนไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้เขียนพยัญชนะที่ตามหลังรอเรผะ เราก็เขียนยาก่อน ยอยักษ์สระอา นะครับ ถ้าเขียนแค่นี้อ่านว่าพายา ทีนี้รอเรผะจะเอาไว้ตรงไหน ก็เอาไว้ตรงสระอาเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าคำว่ายาเป็นพยางค์เดียวกัน ก็เลยเขียนรอเรผะไว้ข้างบนสระอาแทน แล้วก็ขีดปิดข้างบน อย่าลืมนะครับ พอสำเภานั้นไม่ได้ขีดปิดทั้งหมด เปิดช่องเอาไว้เล็กน้อย อย่างนี้อ่านว่าพารยา พอมาเป็นภาษาไทยนะครับ คนไทยเราก็นิยมเขียนแบบนี้ ตัวรอเรผะก็เป็นรอหัน อ่านว่าภรรยา ที่อธิบายมาแล้วนี้คือตัวอย่างการเขียนตัวรอเรือในภาษาสันสกฤตนะครับ รอเรือนั้นมีรูปทรงหลากหลายดังที่ได้อธิบายมาแล้วก็ให้ลองฝึกฝนเขียนดูนะครับ ลองเลือกคำต่างๆที่มีทั้งรอเรือผสมสระ แล้วก็รอเรือที่เป็นรอเรผะที่เรานึกได้ลองฝึกเขียนดูจะได้เกิดความชำนาญนะครับ